ฉันต้องสวดมนต์บทไหน ให้คนรักเนี่ยรักฉันคนเดียวสำหรับคนที่แฟนไม่รักแฟนไม่หลงนะคะ แฟนแอบมีคนอื่น แฟนแอบเปิดปันใจมาให้คนอื่นจะทำยังไงนะคะ หรือคนที่แอบปิ๊งนะอยากให้เขารักเราคนเดียว โอเค1 2 3ค่ะเลือกโอเคสำหรับบทสวดที่ทำให้เขารักเราคนเดียวมีดังนี้ เช่ง คาถามหาอำนาจนะคะของหลวงพ่อปานลองสวดบทนี้ดูนะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจ อาจจะเป็น1เดือนนะคะคาถานี้สวดได้1เดือนนะคะ มีผล1เดือน ในเดือนนี้นะคะ ลองสวดคาถามหาอำนาจของหลวงพ่อปาน หรือว่าใครจะเอาไปเปิดเองก็ได้นะคะ เดือนนี้เดือนหน้าเดือนต่อไปอีก6เดือนนะคะเดี๋ยวลองไปเปิดดู แล้วก็อันที่2นะคะ โอเคคาถาเสกเงิน นะคะใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างเลยใช่ไหมคาถาเสกเงินค่ะ ที่จะดึงดูดให้คนรักของเราเนี่ยรักเราคนเดียว โอเค <laughs> แล้วก็สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ คาถาชินบัญชรของหลวงพ่อโต ลองสวดดูนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อไพ่ไปดูเองนะคะ ว่าเช้านี้ต้องสวดมนต์บทไหนแฟนถึงจะรักจะหลงเราหรือเดือนนี้ปีนี้6เดือนนี้3เดือนนี้หรือ10ปีนี้ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้พบกับมิตรไมตรีที่แท้จริงและความสุขที่แท้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ